สวัสดีครับพบกับน้องสนนะครับแล้วก็บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับเป็นวันดีๆนะครับเรามีรถเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้จะเป็นแบรนด์หลักเลยนะครับเป็นเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับเป็นตัว Z Edition นะครับปี 2021 นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทแค่นั้นเองนะครับลูกค้าสามารถจัดฟรีดาวน์ค่างวด 8,500 นะครับประมาณนี้นะครับรายละเอียดเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับคันหน้านะครับด้านหน้าเดิมๆเลยนะครับโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบนะครับไฟหน้าสวยกิ๊กเลยนะครับทะเบียนนะครับเป็นทะเบียนเดิมอยู่นะครับเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับด้านหน้าเดิมๆนะครับขยับมาด้านข้างนะครับคันนี้สีขาวนะครับสวยรถใหม่มากเลยนะครับรถไม่เคยชนไม่เคยน้ำท่วมเลยล้อแม็กนะครับคันนี้จะเป็นล้อแม็กแอนลอยนะครับมากับรถเลยนะครับเป็นล้อแม็กสวยมากนะครับรถสวยเดิมๆนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับตรงหัวกระจกเลยนะครับ ด้านข้างสวยใหม่นะครับ ด้านท้ายก็ล้อแม็กนะครับถ้าเป็น Z Edition นะครับก็จะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับ สวยนะครับแล้วเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ <coughs> ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเดิมๆนะครับมาจากตัวรถเลยสวยใสกิ๊กเลยนะครับเรามีกันชนท้ายให้ด้วยนะครับและก็โลโก้สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับแม็กไลเนอร์นะครับเป็นแม็กไลเนอร์ ใหม่นะครับรถไม่เคยชนนะครับ แม็กไลเนอร์ไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับรถคันนี้สวยมากนะครับดูใหม่มากรถปี 2021 นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับภายในห้องโดยสารนะครับโดยรวมใหม่มากนะครับกลิ่นยังใหม่อยู่เลยนะครับรถน้องป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับคันนี้คุ้มมากนะครับระบบกระจกนะครับจะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับเลขไมล์คันนี้มาอยู่ที่ 20,000 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับไมล์น้อยมากเลยนะครับหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับเป็นหน้าจอแบบสมัยใหม่นะครับคอนโซลจะเป็นโทนสีดำนะครับดูสปอร์ตดูเท่นะครับและก็ระบบแอร์นะครับแอร์จะเป็นปรับแบบ manual นะครับปรับได้ถึง4ระดับเลยแล้วก็สามารถปรับได้รอบทิศทางเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องสำรองไฟนะครับ12 โวลต์นะครับอยู่ที่2จุดนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายเวลาเราชาร์จมือถืออะไรพวกนี้นะครับเราก็ต่อตรงนี้ได้เลยคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ที่6 สปีดนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับนุ่มนั่งสบายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบใส่ของนะครับเพิ่มเติมตรงนี้ก็จะวางภาชนะได้เลยนะครับด้านหลังก็ใหม่มากนะครับโดยรวมถือว่าสมบูรณ์น่าใช้งานมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องเพิ่มเติมนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับโดยรวมถือว่าใหม่มากเลยนะครับรถปี 2021 คันนี้นะครับเป็นเจ้าโตโยต้าเครื่อง 2,400 ซีซีนะครับขนาด 150 แรงม้านะครับคันนี้มีระบบเบรก ABS ด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่เวลาเบรกนะครับคานนะครับเป็นคานเดิมนะครับตัว R ตัว L นะครับยังอยู่นะครับเป็นคานเดิมเม็ดอาร์คนะครับทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับรถน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับแผ่นเพจนะครับเรามีนะครับ เป็นแผ่นเพจมาจากโรงงานตัวรถเลยนะครับกระโปรงก็จะเป็นกระโปรงเดิมนะครับกระโปรงหน้าเดิมนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมๆมาจากตัวรถมาจากโรงงานเลยนะครับโดยรวมถือว่าใหม่และก็น่าใช้งานมากนะครับฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo ปี 2021 คันนี้นะครับราคา 499,000 บาทนะครับล้อแม็ก สวยเลยนะครับค่างวดนะครับตลอดสัญญานะครับฟรีดาวน์อยู่ที่ประมาณ 8,500 บาทแค่นั้นเองนะครับส่วนลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 098 นะครับ 469 6699 นะครับบริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์หรือทักเข้ามาทางเพจของเราได้เลยนะครับเรามีแอดมินคอยบริการลูกค้านะครับ แล้วก็เรามีบริการรับฝากทำสัญญาทั่วประเทศนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามีบริการส่งถึงบ้านเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้น้องสนแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ